สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผมซูเปอร์ลัคกี้ในเกม Demon Legend กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับในการที่เราจะมาปั่นตัวละครโยริจิ สิบสาม ดาวนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาพูดคุยเนี่ยแล้วก็เช็คนะว่าเพื่อนๆทำกิจกรรมในสัปดาห์ที่ หกสิบ ครบแล้วหรือยังนะครับ ขาดอะไรไปบ้างนะครับ แต่ที่สำคัญเลยนะครับ อย่างหนึ่งนะที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับในส่วนของ กิจกรรมสัปดาห์ที่ หกสิบ นั่นก็คือนี่ครับ นั่นก็คือในส่วนของกิจกรรมดันซูชินะครับ ซึ่งกิจกรรมดันซูชิเนี่ยถ้าเพื่อนๆทำครบนะ ในส่วนตรงนี้นี่ครับ ครบ เก้าสิบ ดาวนะครับ ก็จะได้เพชรทั้งหมด สี่พันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของคัมภีร์แดงนะ สิบ อันนะ แล้วก็ในส่วนของกล่องเลือกตัวละครระดับสูงของ เอส เอส อาร์ นะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับที่ เอามาปั่นตัวละครระดับดาวได้ขึ้นไปอีกนะครับ ก็ไม่ยากนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ มีในส่วนของ playlist นะในช่องผม Super Lucky เนาะ เข้าไปดูใน playlist นะครับ แล้วก็ไปกิจกรรมในส่วนของดันซูชินะครับ ก็มีให้เพื่อนๆได้เข้าไปทำกันนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานเนาะ ไม่เกิน สิบ นาทีหรอกครับ ก็ถ้าหากมันช้าเกินไปนะเพื่อนก็สามารถที่เร่ง speed ไปได้นะ เร่งความเร็วได้นะ จะได้ไม่เสียเวลาเยอะนะสำหรับกิจกรรมนี้นะ ไม่ควรพลาดมากๆเลยนะครับสำหรับกิจกรรมถัดไปนะครับ ก็ไม่ควรพลาดอีกเช่นกันนะครับ นั่นก็เป็นกิจกรรมประจำสัปดาห์นะของทุกเซิร์ฟนั่นก็คือในส่วนของกิจกรรมนี่ครับ Carnival นะนะ Carnival เนี่ยนะครับถ้าหากว่าเอ่อผู้เล่นใหม่หรือใครที่กำลังแบบอืมลังเลอยู่นะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะเพื่อนๆนะครับควรที่จะแลกในตัวของนี่ครับมีสินค้าลดราคามากมายนะครับนะก็คือหนึ่งก็คือถ้าหากเพื่อนๆต้องการเล่นง่ายหน่อยนะครับก็จะมีโยริจินะให้เพื่อนได้เลือกกันนะอันนี้ซื้อไปแล้วนะครับสำหรับของผมนะนะโยริจินะแล้วก็มีส่วนของอะไรครับอากาศาปีศาจใหม่นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ damage รุนแรงมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ซื้อตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่ๆนะครับอ่านะครับแล้วก็ตัวอันถัดมานะในส่วนตรงนี้นะผมแนะนำในส่วนของตรงนี้ครับ Artifact นะ Artifact ในส่วนของต้มหูนะในส่วนตรงนี้เนี่ยมันเพิ่มเกรดไม้ตายนะทำให้สามารถใช้ท่าไม้ตายได้ turn แรกนะอีกทั้งในส่วนของเอ่อพวกต้มหูนี่นะครับมันมีความสามารถคือในส่วนของเอ่อป้องกันในส่วนของอะไรครับป้องกันในส่วนของพวกเอ่อติดซานะเนาะนะฮะแล้วก็เหมือนกับลดความเสียหาย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเป็นอะไรที่แบบป้องกันเราได้อย่างดีนะครับแล้วก็สายต่างๆนะแตกต่างกันนะอย่างเช่นในส่วนของสายนักล่าเนี่ยนะครับก็จะเป็นเบรกเกราะนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สายโล่นะหรือสายแนวหน้าเนี่ยก็เป็นมี เอส พี นะเพิ่มมาอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะโอ้เยอะนะแล้วก็สายในส่วนของกัปตันนะก็ความเสียหายทักษะอีกหนึ่งร้อยนะนี่คุ้มๆเลยนะสายกัปตันนะแล้วในส่วนของนักเพื่อนเล่นในส่วนของสายอาคาสะเนาะสายอาคาสะเป็นสายกัปตันเนาะอันนี้เหมาะนะเหมาะสำหรับสายอาคาสะนะอาคาสะใหม่นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือสายฆาตกรนะนะฆาตกรนี่คือเหมือนกับเอ่อความแรงนะความแรงคีเนาะนะในส่วนตรงนี้แล้วสุดท้ายจริงๆนะที่สุดท้ายจริงๆคือในส่วนของสายสนับสนุนนั่นเองนะสายสนับสนุนเพิ่มความเร็วนะก็ไปใช้นะเลือกใช้นะอะไรที่เพื่อนขาดนะเพื่อนต้องการเล่นนะก็ไปลองใช้กันนะสำหรับคนไหนที่ต้องการเล่นสายนักล่าหรือเล่นโยริจิเนี่ยก็มาเลือกอันนี้นะนะครับเบรกก่อนเนี่ยช่วยให้ไฟก๊อตเนี่ยนะเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ อ่าและแน่นอนนะครับก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ควรพลาดสำหรับกิจกรรมนี้นะนั่นก็คือในส่วนของเอ่อการแลกเปลี่ยนเนาะนะครับเพื่อนๆหลายคนนะที่แลกเปลี่ยนนะนะผมว่าสี่วันห้าวันเนี่ยก็สามารถแลกชุดนะแฟชั่นนะในส่วนของเทนเงินเสียงได้นะในส่วนนี้เท่มากๆนะนะครับเออไปดูในสัปดาห์ที่เอ่อวันที่วันเมื่อวานเออไม่ใช่เออสัปดาห์เอ้ยวันที่ยี่สิบสามเนาะนะยี่สิบสามเนี่ยแลกในส่วนของแฟชั่นมาได้เท่นะสำหรับในส่วนของเทนเงินเสียงนะครับนะนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับก็เอ่อ Carnival นะนะก็จะมีในส่วนของหีบ Carnival นะตรงนี้นะอะไรถ้ามันเหลืออยู่นะเราก็แลกมานะเพราะว่ากิจกรรม Carnival นี่นะครับมันไม่สามารถที่จะสะสมและหรือดองได้เลยนะครับเราต้องใช้มันให้หมดนะถึงแม้ไม่ไม่หมดเนี่ยเราก็ควรที่จะเอามาแลก ให้คุ้มๆนะอย่างเช่นในส่วนของตรงนี้ครับมันก็จะมีในส่วนของพวกต่างๆนะของต่างๆที่มันสามารถแลกได้ก็คือเพชรนะนะสมมุติแลกแฟชั่นไปแล้วที่คุ้มๆใช่ไหมเราสามารถที่จะแลกในส่วนของเพชรได้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจได้ได้อ่าได้สองอันนะนะได้สองอัน ได้สองอันนะอ๋อไม่เพียงพอเหรอ ไม่เพียงพอครับ อ่านะก็แลกได้นะนี่ผมแลกมาได้อย่างละพันนะนะครับอย่างละพันนะครับในตรงนี้ก็ขาดเท่าไหร่เนี่ย นะฮะ อาจจะต้องไปหาอีกเล็กน้อยนะถ้ามันขาดไม่เยอะนะครับในส่วนตรงนี้นะ อืมขาดเยอะเหมือนกันเนาะนะอันนี้ต้องใช้ห้าสิบห้าสิบไม่เป็นไรครับก็ สบายๆนะไม่ครบก็ตามนั้นนะแต่ว่าถ้าไม่ครบจริงๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะแลกเป็นเงินได้นะครับนี่นะ อ่าแลกเป็นเงินพวกนี้ได้นะก็ไปแลกกันนะครับหรือไม่แลกก็ได้นะอาจจะมีแบบว่าเอ้ยเซอร์ไพรส์เนี่ยอาจจะดองได้หรือดองไม่ได้ไม่รู้นะแต่ผมว่าเมื่อก่อนมันดองได้นะครับสำสำหรับกิจกรรมแลกเปลี่ยนเนาะแต่พอ เอ่อสองสามครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันไม่สามารถแลกได้นะก็คิดว่ามันคงไม่แลกไม่ได้แล้วล่ะนะครับดองไม่ได้นั่นเองนะก็เผื่อไว้นะคือแลกพวกแฟชั่นแล้วก็เพชรไปก่อนนะครับแล้วก็ที่เหลือก็มันได้แค่ห้าอย่างละห้าห้าหมื่นเองเนาะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะนะดองทิ้งไว้ก็ก็เป็นเรื่องที่ดีนะเผื่อมันดองได้นะนะครับที่เหลือนะแต่ว่าอย่าลืมนะอย่าลืมไปแลกนะแลกแฟชั่นเท่ๆนะครับอันนี้สำคัญมากนะนะครับสำคัญกว่าเพชรอีกนะครับแล้วก็ login นะมา login ทุกวันนะก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยเนาะนะครับก็เยอะอยู่นะคุ้มๆนะฮะก็ เราก็เล่นทุกวันอยู่แล้วนะเราก็ต้องมาแลกนะเราก็ต้องมาเช็คอินเช็คอินทุกวันนะก็จะได้ของมากมายตามนี้นะครับอ่านะครับก็อย่างอื่นก็สบายๆนะเรื่อยๆนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะสองกิจกรรมไปแล้วนะสำหรับกิจกรรมประจำสัปดาห์นะแล้วก็กิจกรรมในส่วนของเอ่อในส่วนตรงนี้นะสารบัญพวกนี้นะเราก็เก็บพวกนี้ตามที่เราไหวนะครับแน่นอนก็คือในส่วนของคลิปอะต้องใช้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ฝึกฝนหกดาวนะแล้วก็อัญเชิญอัญเชิญเนี่ยนะอัญเชิญล่วงหน้าเนี่ยก็ใช้จ่ายอยู่แล้วนะเผื่อฟุกได้ในส่วนของ เอส เอส อาร์ นะห้าหรือห้าดาวเนี่ยนะครับก็สามารถทำ quest ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เอาไปสะสมไปได้นะในส่วนของตัวเลขพวกนี้มันสะสมได้นะครับก็ถ้าหากยังไม่มีเวลาหรือว่าต้องการดองว่าแลกทีเดียวเนี่ยก็สามารถสะสมพวกกิจพวกของพวกนี้เหล่านี้ได้เลยนะครับในส่วนตรงนี้นะ แล้วก็กิจกรรมในส่วนของเซิร์ฟ สี่สิบแปด เนี่ยก็จะมีกิจกรรมหีบสมบัติครับกิจกรรมหีบสมบัติเนี่ยก็คือเราก็ต้องทำ quest ทุกวันนะอันนี้คือสมัครล่วงหน้านะเห็นว่ามันต้องใช้คัมภีร์ม่วงเนาะเนี่ยมันต้องใช้คัมภีร์ม่วงเยอะทีเดียวนะสำหรับการทำกิจกรรมพวกนี้นะครับก็ควรที่จะดองคัมภีร์ม่วงไว้เยอะๆนะเพื่อทำกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับแล้วก็หมุนโชคดีนะเราก็หมุนแล้วเนาะนะหมุนวันละครั้งอยู่แล้วนะแต่ว่านี่หมุนสามสิบนะเราต้องเก็บในส่วนของหมุนโชคดีนะให้เยอะๆนะนะครับก็มาทำกิจกรรมนี้นะแต่ว่าเซิร์ฟสี่แปดโชคดีเลยนะสำหรับกิจกรรมในส่วนหมุนเนี่ยมันตรงกับสัปดาห์ที่มันมีกิจกรรมหมุนพอดีนะเดี๋ยวผมให้ดูนะอ่าเราก็ทำทุกวันนะครับเราก็แลกทั้งหมดนี่นะครับเจ็ดสิบแปดครั้งนะครับเราแลกไปให้หมดเลยนะหมดจดเลยนะเราก็ทำ quest ทุกวันให้ครบนะ quest ทุกวันนั่นก็คือ live quest ทุกวันนั่นก็คือหนึ่งนะครับในส่วนตรงนี้นะเปิดนะเปิดเอ่อสมัครล่วงหน้านะครับคัมภีร์ม่วงนั่นเองนะครับยี่สิบครั้งนะครับแล้วก็หมุนโชคดีสามสิบครั้งนะครับแล้วก็ชนะ arena สามสิบครั้งนะครับแล้วก็ชนะเหมือนกับ Grand Arena อีกสิบห้าครั้งนะครับก็จะทำ quest ทุกวันได้นะในส่วนตรงนี้แต่ว่าบางบางบางเซิร์ฟนะ Grand Arena มันเปิดช่วงเอ่อประมาณพฤหัสเนาะเพื่อถึงอาทิตย์นะเพราะนั่นหมายความว่าจันทร์อังคารพุธเนี่ยนะครับมันไม่เปิดเนาะมันก็จะทิ้งช่วงไปนะก็คือ quest ตรงนี้มันก็จะหายไปเพราะฉะนั้นเราต้องทำ quest ให้ครบนะอย่างน้อยก็คือสามบนนะสามวันบนนี้ต้องทำให้ครบทุกวันนะก็จะได้เจ็ดสิบเกินเจ็ดสิบหกแหละนะครับมันเผื่อๆไว้แหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปทำ quest ที่เรียบร้อยนะครับก็จะได้ของรางวัลมากมายเหล่านี้นั่นเองนะครับอ่าต่อมานะครับในส่วนของการตี พี วี พี การตี พี วี พี เนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับอะไรครับมันเกี่ยวเนื่องกับ quest นี่ครับสนามรบเนาะไอ้เนี่ยก็ตีไปนะแล้วเราก็ได้ quest ตรงนี้ด้วยนะเพื่อที่จะได้ของรางวัลข้างบนเนาะแต่ถ้าหากว่าอยากได้ข้างล่างเนี่ยต้องเติม เอ่อในส่วนทับทิมสามร้อยนะครับไอ้สามสิบ สามสิบผมสามสิบทับทิมนะถึงจะสามารถเก็บข้างนั่นได้นะแล้วได้ตัวในส่วนของอากาศะ ใหม่ด้วยนะครับสำหรับใครที่ลังเลอยู่นะสำหรับอากาศะใหม่ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สะสมไว้หรือว่าเปิดไว้ไม่เสียหายอย่างแน่นอนนะครับสำหรับอากาศะใหม่นะครับก็เติมไปนะสามสิบเพชรนะนะครับตรงนี้นะอ่านะครับ ต่อมานะสำหรับกิจกรรมประจำสัปดาห์นะครับก็จะมีส่วนลูกเต๋านะลูกเต๋าอันนี้นะครับผมบอกได้เลยนะเก็บแค่อันนี้ไปเรื่อยๆนะนะเก็บสะสมไปเรื่อยๆไม่ต้องไม่ต้องเหมือนกับห้าร้อยได้ห้าร้อยรอบค่อยค่อยเหมือนกับ เอ่อหมุนไปทีเดียวเนาะนะครับในส่วนตรงนี้นะครับอ่าต่อมานะครับก็เป็นกิจกรรม ประจำสัปดาห์นะครับก็คือแต่ละเซิร์ฟไม่เหมือนกันนะครับสำหรับสี่สิบแปดเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับแลกเปลี่ยนเนาะแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับเราแลกแค่ตรงนี้พอนะอ่าแลกหนังสือพอนะหรือว่าใครที่ต้องการในส่วนของหินนะหินต่างๆนะก็สามารถไปแลกเปลี่ยนได้นะถ้ามีเยอะนะเราต้องการแลกเปลี่ยนหินก็เอามาแลกนะครับแต่ว่าที่ที่คุ้มที่สุดก็คือนี่ฮะแลกแคนโดนะแลกแคนโดให้ครบเลยนะครับก็ได้ในส่วนของการไปอัพนะอัพหนังสืออัพเออในส่วนของโจมตีกับเลือดนะครับในส่วนของตัวละครนั้นๆนะครับก็ถือว่า เป็นสิ่งจำเป็นเลยแหละนะครับหนังสือแคนโดนี่นะครับต่อมาคือหมุนโชคดีอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็หมุนแค่ห้าร้อยครั้งพอนะครับแต่ว่าอย่าหมุนในวันเดียวนะครับเราต้องแบ่งเนาะอย่างที่ผมเคยบอกนะเราก็แบ่งวันละห้าสิบ ห้าสิบ สามสิบก็ได้นะให้มันครบทั้งเจ็ดวันนะให้ครบทั้งหมดเนี่ยคือห้าสิบครั้งไอ้ห้าร้อยครั้งนะเนี่ยห้าร้อยครั้งนี่นะครับก็ได้ของไอเทมดีๆมากมายแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรพลาดนะไม่ควรพลาดสำหรับหมุนโชคดีนะครับนี่แล้วต่อมาคือเสริมฮีโร่นะครับก็จะเห็นว่าผมขาดอีกอันนึงนะแต่ก็คงไม่ทำแล้วล่ะนะอีกห้าตัวมันยากเกินไปสำหรับ ไอ ดี ใหม่ๆแบบนี้นะครับก็คือสิ่งที่ผมทำไปเนี่ยผมคิดว่ามันก็เกิน limit สำหรับ ไอ ดี ใหม่แล้วล่ะนะแต่ก็พยายามมานะพยายามพยายามที่จะได้ทำให้มันสิบดาวนะเก้าดาวสิบดาวเนี่ยสำคัญมากเลยนะสำหรับห้าดาวกับหกดาวผมก็เลยแบบไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสมากนะครับแต่เน้นเก้าดาวกับสิบดาวนะแต่ถ้าหากว่าทำเก้าดาวได้ตัวหนึ่งเนี่ยเราสามารถใช้ตั๋วนะตั๋วรีนะหน้าตาแบบนี้นะครับนี่ หน้าตาแบบนี้เอาไปรีนะถ้ามีเยอะเนี่ยก็ไปรีวนนะอย่างเช่นเก้าดาวเนี่ยมันใช้สี่ใบใช่ไหมครับเก้าดาวปุ๊บเรากลับมาเก้าดาวอีกทีนึงนะครับเราก็จะได้นะเนี่ยเก้าดาวอีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ยเป็นสองตัวเลยนะครับหรือว่าอีกนิดนึงนะสิบดาวนะทำสิบดาวไปก่อนนะนะครับแล้วก็จะได้ quest ทั้งสอง quest เลยนะ quest สิบดาวกับเก้าดาวนะก็ได้ combo กันนะสำหรับเทคนิคในส่วนของการทำ quest อันนี้ครบนะครับในส่วนของเอ่อเสริมฮีโร่นะเสริมฮีโร่ตรงนี้นะครับอ่านะครับกิจประจำสัปดาห์อีกอันนึงนะครับผมลืมไปนะอันเนี้ยผมก็ไม่ได้เล่นนะไม่ค่อยได้เล่นนะเพราะว่าขี้เกียจนะนะสำหรับดองดองไปเรื่อยๆนะผมไม่รู้ว่าแต่แต่ไอตัวเนี้ยไอไอเขาเรียกนะลูกอมเนี่ยนะมันสามารถดองได้นะดองได้นะก็ดองไปเถอะนะมีเวลาว่างเท่าไหร่ก็เอาไปทำเอาไปแลกของตรงนี้นะผมก็ว่าโอเคนะมันก็คุ้มอยู่นะแต่แบบขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจนะนะก็เลยไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ใครว่างนะก็ไปเล่นไปทำกันได้นะสำหรับกิจกรรม มันจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะเหมือนกับให้เราเลือกเนาะเนี่ยมันก็จะเป็นตัวต่อแล้วก็กดเนี่ยฮะ อ่านะครับมันก็จะเป็นดาวให้เราเนาะไปซื้อของซื้ออะไรนะกดปุ๊บ อ่าดาวพวกนี้เนี่ยดาวพวกนี้เนี่ยมันสามารถที่จะไปแลกตรงนี้ได้นะครับก็ไปลองดูนะนะฮะตรงนี้นะครับอืม ก็หมดแล้วเนาะสำหรับกิจกรรมนะประจำสัปดาห์ของแต่ละเซิร์ฟไม่เหมือนกันนะแต่ผมอยากเน้นย้ำให้เพื่อนๆลงอันนี้นะนี่ดันซูชินะได้เพชรเยอะมากๆนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรพลาดนะไม่ควรพลาดสำหรับดันซูชิเลยนะครับในส่วนตรงนี้นะก็ไป ไปเล่นกันได้นะไปเล่นกันแล้วก็ไปดูนะแล้วก็ทำให้ครบเก้าสิบดาวเนี่ยก็ได้ของรางวัลเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรสี่สิบห้าเพชรคัมภีร์แดงสิบอันนะครับแล้วก็กล่องเลือกตัวละครระดับสูง เอส เอส อาร์ นะครับไปเล่นนะฮะนะมีพอมีเวลาอยู่นะครับอีกประมาณหลายชั่วโมงอยู่พอสมควรนะนะครับแล้วก็ต่อมานะครับในส่วนของการเล่นนะเรายังติดค้างในส่วนของอะไรครับอ่าในส่วนของการทดลองนะเรายังไม่สามารถที่จะนะ ทำให้ได้ถึงเจ็ด หกร้อยด่านนะหกร้อยด่านนะครับตรงนี้นะเราก็จะพยายามทำให้ครบ ตรงนี้ให้ได้นะครับนี่นะ แต่ก่อนอื่นเลยนะเราก็มาซื้อนะมาซื้อก่อนนะครับตรงนี้นะ อ่านะครับ เพื่อนๆก็เลือกซื้อตามผมไปเลยนะครับในส่วนตรงนี้นะนะครับ เลือกที่เป็นเงินเป็นทองใช้ทองซะส่วนใหญ่นะนะครับ นี่ครับเอาทองนะ แล้วก็ซื้อตั๋ว พี วี พี ไว้นะครับ อ่า โอเคครับเราเริ่มต้นที่ด่านที่ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับเราจะตะลุยนะครับไปถึงด่านที่หกร้อยนะนะครับ ครั้งแรกครั้งที่แล้วนะเราจบที่ด่านที่ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดมั้งผมจำไม่ผิดนะ นะครับวันนี้เราต้องไปถึงด่านที่หกร้อยนะนะฮะ อุ้ยเกือบลืมฮิวเกือบลืมฮิวครับ โอ้นะ โหเกือบไปเลยนะเมื่อกี้นี้ตึงจริงเนาะ พยายามประคองไว้ก่อนนะ โอ้ยเกือบตาย เกือบตายเลย โอ้ยนิดเดียวตายแล้วอ่ะนะฮะ
褒めてやってもいい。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 
何だと思っている。
โอ้ยนิดเดียวเองนะ เมื่อกี้นี้เนี่ย โอเคเราก็เลยไว้นะเลยเลยร้อยเจ็ดสิบมาแล้วนะครับ ก็คิดว่าครั้งนี้เนี่ยน่าจะไปถึง หกร้อยแล้วล่ะนะครับ อ่าโอเคครับครบแล้วนะนะหกร้อยนะเราแก้แค้นได้สำเร็จนะสำหรับด่านการทดลองนะครับ เรียบร้อยไปแล้วนะนะครับ ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะ เราก็สะสมเพชรนะมาได้สามหมื่นเพชรนะโอ้นะฮะเยอะนะเยอะนะแล้วก็อาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับ ก็จะได้ในกับในส่วนของกิจกรรมหมากรุกเนาะนะที่เราดูกันเมื่อวานนะมีกิจกรรมหมากรุกเนาะถ้าหากอันดับสองได้ได้สามได้สามสิบตั๋วแดงนะนะฮะก็เพิ่มมานะครับ ตอนนี้ตั๋วแดงของเราเนี่ยมีสามสิบนะสามสิบเอ็ดเนอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สะสมไปเรื่อยๆเนาะสี่ตัวเนี่ยการันตีเนี่ยมันอยู่ที่สี่สองร้อยสี่สิบเนาะนะฮะ สามสองนะสี่ตัวคือสามร้อยยี่สิบนะเราก็สะสมสามร้อยยี่สิบแหละแล้วก็มาเปิดกันอีกทีนะนะครับเพื่อทำสิบสองดาวนะฮะตอนนี้สิบเอ็ดดาวนะต้องทำในส่วนของตัวละครหกดาวเนี่ย หกตัวนะครับไอ้ไม่สิบดาวหกตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหลืออีกสามตัวเนาะในการทำก็อาจจะใช้เวลาเยอะทีเดียวนะนะครับกว่าที่จะสิบเอ็ดดาวได้นะแต่ก็เรื่อยๆนะเล่นเรื่อยๆชิวๆนะครับสำหรับ ไอ ดี เริ่มต้นใหม่นะครับก็สำหรับการเล่นใหม่ก็ถึงตอนนี้เนี่ยก็ยี่สิบห้าวันแล้วเนาะเยอะนะยาวนานเหมือนกันเนาะสำหรับเออ mission นี้เนาะผมแต่ว่ายังไม่ถึงไหนเนาะมันยังสิบดาวเลยเนาะก็มาดูกันนะครับว่าจะใช้เวลากี่วันเนาะที่จะทำโยริจิได้ถึงสิบสามดาวนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสำหรับคนไหนที่ขาดตกบกพร่องนะในส่วนของกิจกรรมในสัปดาห์ที่หกสิบอะไรก็แล้วแต่นะถ้าดูปุ๊บขาดอะไรนะรีบไปทำนะครับให้ครบนะวันจะรีตอนห้าทุ่มของเวลาไทยนะครับต้องรีบทำนะไม่เช่นนั้นเนี่ยจะพลาดโอกาสมากๆเลยนะอย่างเช่นในส่วนของกิจกรรมที่ผมแบบไม่อยากให้พลาดจริงๆนั่นก็คือกิจกรรมดันซูชินั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปทำนะแล้วไปดูในช่องช่อง Super Lucky นะแล้วไปดูใน playlist นะมีข้อมูลการผ่านด่านส่วนตรงนี้อยู่นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะนะครับขอเน้นย้ำอีกทีนะก่อนที่จะไปในในวันที่ยี่สิบห้านี้นะครับแล้วก็ขอให้โชคดีนะเปิดกระชาใครที่กำลังเปิดกระชาไปวันนี้ก็ขอให้เปิดได้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันที่ยี่สิบหกในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ